โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี จัดพิธีปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีจตุรมิตรเบญจมราชูทิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สองอย่างเรียบง่ายและอบอุ่น โดยโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรียังคงครองความเป็นเจ้าเหรียญทองทั้งประเภทถ้วยรวมและถ้วยพระราชทานค่ะ ค่ำวันนี้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีปิดการแข่งขันกีฬาประเพณีจตุรมิตรเบญจมราชูทิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สองโดยมีดรมาโนชกล้องเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศทั้งสามมณฑลประกอบด้วยโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีโรงเรียนเบญจมราชูทิศปัตตานีและเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชร่วมในพิธีปิดการแข่งขันที่เป็นไปอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นจากความรักความสามัคคีของศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันของเหล่าลูกพระเกี้ยวเบญจมราชูทิศทั้งสี่สถาบันร่วมใจในการจัดขึ้นพร้อมทั้งได้มอบถ้วยรางวัลแก่นักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจัดให้มีการแข่งขันทั้งสิ้น สาม ชนิดกีฬาประกอบด้วย เปตอง บาสเกตบอล และฟุตบอล ซึ่งจากการแข่งขันผลตลอด สาม วันผลปรากฏว่าโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรียังครองความเป็นเจ้าเหรียญทองสามารถคว้าถ้วยรางวัลได้ทั้งในประเภทกีฬารวมและการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้สำเร็จเป็นสมัยที่สองติดต่อกันโดยในนัดชิงชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีชนะโรงเรียนเบญจมราชูทิศปัตตานีไป สองต่อศูนย์ จากนั้นได้จัดการแสดงจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราชที่ถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมอันเก่าแก่และสวยงามในฐานะการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันในครั้งต่อไปณจังหวัดนครศรีธรรมราชในการแข่งขันกีฬาประเพณีจตุรมิตรเบญจมราชูทิศแห่งประเทศครั้งที่สาม